กีตาร์ไฟฟ้า Passion นะครับผม รุ่น อี บี ที แอล ครับตัวนี้ อ่าเป็นทรง เทเลคาสเตอร์ นะครับ ลายสวยงามเลย ตัวนี้จะเป็นจำนวน ยี่สิบสี่ เฟตนะครับผม แล้วก็ไม้ท็อปเป็นไม้ Bird Eye Maple นะครับ เคลือบเงา บอดี้จะเป็นไม้ Basswood ทั้งตัวเลย เคลือบเงาเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ส่วนเฟตบอร์ดนะครับ จะเป็น Maple เคลือบด้านครับ รวมไปถึงคอ อ่าจะเป็นไม้ชนิดเดียวกัน ปิ๊กอัพจะเป็น single coil นะครับ ทั้งสองตัวเลย ทั้งหน้าและหลัง อ่า แล้วก็ อะไรนะ selector ก็สามทาง ประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างถือว่างานออกมาค่อนข้างดีนะฮะ ในราคา สามพัน กลางๆแล้วกัน ประมาณนี้ ทำออกมาได้เนียบเลย อ่ะ ลองฟังเสียงต่อ